เรื่องราวที่เรากำลังจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจมากๆ แต่ระหว่างที่เรากำลังตั้งใจเล่ามันออกมาให้สมบูรณ์แบบที่สุด
จู่ๆ ไฟล์วิดีโอของเราก็หายไป
บอกตรงว่าตอนนั้นเครียดมาก เครียดจนร้องไห้ เป็นครั้งแรกที่ไฟล์จาก GoPro ตัวเล็กหายถึงครึ่งท่อนเรื่องราวท่อนที่สำคัญ
ซึ่ง
เราจัดวางมันอย่างสมบูรณ์แล้ว
ทำให้เรื่องราว
ที่เรากำลังจะเล่าอาจจะเป็นเรื่องราวที่ไม่สมบูรณ์แบบสักเท่าไหร่ ถ้าย้อนกลับไปสมัยมัธยม เรามีความฝันเล็กๆที่อยากจะนั่งรถไฟไปเที่ยวที่กาญจนบุรี เราไม่แน่ใจนะว่าตอนนั้นน่ะมันฮิตหรือเปล่า แต่ เราอยากไปมากๆ เรามีเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่อยากจะทำอะไรแบบนี้ด้วยกันมาก แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำสักที เพราะว่าด้วยความที่เราเป็นเด็กก็ไม่รู้ว่าจะเอาตังค์ที่ไหนนั่งรถไฟไปเที่ยว แต่ตอนนี้เราโตขึ้นมากพอที่จะจัดการชีวิตของตัวเอง ความฝันที่ครั้งหนึ่งในชีวิตเราอยากจะทำ ในที่สุดวันนี้เราก็ได้ทำมัน ถึงแม้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบเรียลไทม์จำพวก บทสนทนากับคนแปลกหน้า หรือแม้กระทั่งเรื่องราวระหว่างขับมอเตอร์ไซค์บนถนน ซึ่งเป็นสิ่งที่เราชอบมันจะหายไป แต่ก็ยังโชคดีที่ยังเหลือเรื่องราวในบางส่วนให้เรานำมันกลับมาเล่าใหม่อีกครั้ง มันก็เหมือนกับชีวิตของคนเราที่พอเจอเรื่องร้ายๆ ก็คงท้อและยากที่จะเริ่มต้นใหม่ แต่ถ้าอะไรอะไรมันง่าย มันคงจะไม่ใช่ชีวิต เราจะไม่มีทางรู้เลยว่าเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้มีค่ามากแค่ไหน ถ้าระหว่างทางมันไม่มีอุปสรรค ถ้าหากวันนี้เราเจอปัญหาแล้วยังพยายามจะทำมันออกมาให้ดี แสดงว่าสิ่งที่อยู่ปลายทางมันสำคัญมากจริงๆ จริงๆ เรามาถึงที่นี่ไปรับมอเตอร์ไซค์ที่เช่าไว้ แล้วก็เข้าเช็คอินที่พักอีกฝั่งหนึ่งของเขามอน พี่ที่ร้านเช่ารถบอกว่าถ้าเราจะขับชมเขามอนไปด้วย ให้ขับออกจากที่พักมาถนนเส้นคู่ขนานเลี้ยวซ้าย แล้ววิ่งข้ามไปประมาณ เจ็ด กิโลก็ถึงที่นี่ พอมาถึงเราก็เช่าชุดแล้วเดินเล่นบนสะพาน แล้วก็ได้มาเจอกับน้องๆที่น่ารักวันนี้
ไปเที่ยวคนเดียวมันเหงานะ
กาสลอง ห้ามจะกินแกงหอย ปียะบ่ได้ มันเป็นวันพระ ถ้าน้องจะยะ น้องก็ไปให้คนอื่นยะ ปีบ่ยะ อ๋อ อันนี้เป็นซอสอะไรอะคะ
ซอสพริกพม่าค่ะลูกค้าทางร้านเคี่ยวเองทำเอง
หมูจุ่มใช่ไหมไม่เคยกิน แล้วก็นี่ น้ำมะพร้าว เฮ้ย คนกาญกินใส่เม็ดแมงลักเหรอ เออ ก็อร่อยดีนะ
ไส้อ่อนอะอะไร ไม่ใช่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
มันมีป้ายบอกอยู่ใช่ไหมคะเขื่อน
อ่าขาไปอ่ะมันจะไม่ค่อยมีสัญญาณนะถ้าช่วงขึ้นเขา
เข้าสู่วันที่สองของการมาเยือนกาญจนบุรีของเรา จากสังขละบุรีสู่ทองผาภูมิ เราเช่ารถมอเตอร์ไซค์อีกครั้ง เพื่อจะมุ่งหน้าไปที่ปิล็อก สถานที่ยอดฮิตที่ถ้าเกิดมาการจะต้องไป แต่ พี่ที่ร้านเช่ารถบอกมาว่ายังมีอีกที่หนึ่งนะ มันสวยมากๆ
พังซะนะโทรศัพท์กูเนี่ย
ตอนแรกว่าจะไม่มานะแต่แบบที่ที่ร้านเช่ารถอะน่ารักมากเลยอะเขาแนะนำทุกอย่างเลย เขาบอกว่าถ้ารถมีปัญหาอะไรหรืออะไรยังไงก็ ทักมาได้ตลอด
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งกล้องก็ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะอันนี้จะไป อันนี้ไปไหนต่อคะโอ้ที่เดียวกันค่ะ เอ่อบ้านเชียงหมอกค่ะ
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ จะบอกว่าเมื่อกี้อ่ะไม่ได้ดูเขาบอกว่าให้จอดรถไว้ตรงลานจอดรถเนาะขี่เข้าไปตรงหมู่บ้านอ่ะ ตรงที่แขวนป้ายอ่ะ
ถึงหอพักก่อนสอบถามพร้อมที่พักก่อนทุกครั้ง
ตำบลปิล็อกเนี่ยจะอยู่สุดชายแดนตะวันตกอาณาเขตระหว่างไทยแล้วก็เมียนมา แล้วก็ผู้คนในสมัยก่อนก็จะประกอบอาชีพในเหมืองแร่ แล้วก็เคยเกิดเหตุชาวต่างชาติเนี่ยลักลักลอบนำแร่ไปขาย ก็เลยทำให้เกิดการ
ปลาตัวนั้นกินอะไรอ่ะ
ปะทะกันเกิดขึ้น
ต้องกินอะไร
ก็เลยเรียกพื้นที่ตรงนี้ว่า ดินแดนผีหลอก ดูมีเรื่องราวดีนะ
อย่างเพื่อนบอกว่าเที่ยวคนเดียวเนี่ยมันเหงา <laughs> ทำไมทำไมเราไม่รู้สึกแบบนั้นเลยวะรู้สึกว่ามันไม่รู้ดิแต่ไม่ใช่ว่ามากับเพื่อนแล้วมันไม่ดีนะมันคนละแบบมากับเพื่อนมันก็จะมีความสุขในรูปแบบของการมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆถ้าเรา โยนอาหารปลาแล้วโดนหัวมันมันจะปวดหรอปะ
เดี๋ยวเราจะไป ชาร์จแบตนะคะ แล้วก็สั่งหมูกระทะมากินเพราะว่าหมูกระทะสั่งได้ถึงสองทุ่ม แล้วก็ที่เนี่ยปิดไฟสามทุ่ม เพราะหลังจากเนี้ยเราจะใช้ไฟไม่ได้แล้ว ไปกินหมูกระทะกัน จริง อ๋อ อ้าวมือบังอีกอุตส่าห์เปิด จริงๆอ๋อ อันนี้ต้ม ไปยัง อ๋อดับไฟแล้วเหรอ ดีแล้ว เดี๋ยวเราอาบน้ำเสร็จนะ เราก็ไปดูที่แขวนไม่รู้มันจะยังเหลือหรือเปล่า รีบต้องรีบไป แบกเธอไว้ในดวงใจ อ๋อ วันนี้วันที่สิบสี่ อืม ได้เวลาเดินทางแล้วเรา ก็จะไม่ได้กินข้าวเช้าที่นี่ เพราะว่า ต้องรีบไปละ
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปตามทางหลวง แปดร้อยเมตร
ไปได้ไหมคะ ไปได้ใช่ไหมคะ อันนี้ถ่ายได้ไหม อ๋อ ซ้ายมือห้ามถ่ายเหรอ อ๋อ ไม่ให้ถ่าย ตรงนี้เขาไม่ให้ถ่ายคลิป เมื่อกี้เรา ไปดูตรงนู้น แต่ว่าเขาไม่ให้ถ่าย เราก็เลยโบกมือให้ทหาร <laughs> กลัว เมื่อกี้ลงไปใช่ปะ แล้วแบบว่าเขาไม่ให้ถ่ายไม่ให้บินโดรน เราก็เลย โบก แล้วก็มีทหารพม่าหรือเปล่าอยู่ข้างบน เราก็ไม่กล้าดูนาน <laughs> เดินไปดูหน่อยนึงกลัวมันข้ามเขตแดนอะไรเขา ก็เลยโบกมือ bye bye ให้เขาก็โบกมือกลับนะ ทุกคน ถ่ายแค่ตอนวิวรอบๆใช่ปะ แต่ว่ากวาดไปฝั่งนั้นคือไม่ให้ถ่าย ผิด เพราะว่า พี่ที่เจอกันตะเกียเขาบอกว่าห้ามถ่าย พออ่านดีๆเขาบอกว่าห้ามบันทึกภาพทหารเมียนมาต่างหาก ไม่ใช่ว่าห้ามถ่ายรูป แต่จริงถ่ายได้ใช่ปะ โอ้ อากาศดีมาก น่าจะให้ถ่ายเนาะ <laughs> ไม่ให้ถ่าย เสียดาย ตอนโบกมือให้น่ารักมากเลยอะ ตอนนี้เราอยู่สุดเขตชายแดนพม่า แล้วก็ไทยนะคะ
มันดีมาก อากาศมันดีมาก
แต่ตรงนี้มันไม่มีธง ว้า ไปได้ไหม ไม่อยากจะนึกสภาพตอนกลับขึ้นมาก็ ไม่จะไม่ลงไปอีก กลัวแบบกระเป๋าหนัก
อากาศดีมาก ถ้าเราต้องกลับไปแล้วว่า เดี๋ยวต้องไปอีกสองที่นะไม่รู้จะทันหรือเปล่า
เราอาจจะเป็นเพียงคนตัวเล็กๆที่กำลังพยายามทำอะไรด้วยตัวเองอยู่เรื่อยมา แม้ปลายทางเราจะไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง แต่ถึงเราจะไม่รู้ในตอนนี้คนตัวเล็กๆแบบเราก็พร้อมที่จะเขียนเรื่องราวในฉบับของเราเอง อยู่ตลอดมา
เราก็จะออกจากนี่แล้วอ่ะ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปที่เนินช้างศึก วิวตรงนี้ก็สวยนะ สวยมาก ว้าว ตรงนี้ใช่ไหม ทางสุดโหด ที่เขาบอกกัน
สวยมาก สิบโมงยี่สิบสิบเอ็ดโมงออกจากนี่ทันไหมเนี่ย ไม่ทันก็เดี๋ยวโทรบอกพี่เขาแล้วกันนะ
ลมแรงมาก
โอ้โห ว้าว ตั้งกล้องไม่ได้เลยอ่ะแบบโทรศัพท์มันจะปลิวอ่ะ
ตัวผมจะปลิวแล้วค่ะ ปลิวแน่นอนอะ ปลิวเลยอ่ะ อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเราขึ้นไปสักหน่อยแล้วกัน แล้วก็ รีบกลับ ไปน้ำตก ลมแรงมาก เกือบไม่ขึ้นมาแล้วอ๋อเราก็จะเห็นหมู่บ้าน ถ้าเราขึ้นมาตรงนี้ ขึ้นมาตรงนี้สวยกว่าตรงนั้นอีกนะ ขึ้นมา ค่ะ หนูขับมอเตอร์ไซค์มากับแดดมาด้วย
ท่องเที่ยวมาถามตลอด
อ๋อ หมายถึงนักท่องเที่ยวขึ้นมาอย่างนี้เหรอคะ
อ่านักเที่ยวขึ้นมาเยอะ
อุดรค่ะ
อะไรนะ
อุดรค่ะ
อุดร
แม่
อำเภอหยัง
อำเภอบันดุงจ้ะแต่ว่าอยู่เฮ็ดงานอยู่ในเมือง
งานอะไรเมีย มากับไผ
มาผู้เดียวจ้ะ
ไม่ใจเอาเอารถยังมา
มอไซค์
ไม่ใช่เหรอ
ไอ้นั่งรถไฟมาลงจากมามาเช่า รถขี่อยู่ในนี่
อ๋อนั่งรถไฟนั่งรถสองแถวเข้ามา
จ้ะ
อืม
นั่งรถตู้มาจ้ะ พ่อเป็นคนไสจ้ะ
สารคาม
อ๋อหนูหนูไปเรียนสารคามสี่ปีจ้ะ
เรียนอยู่หม้องใด
เรียนอยู่ไอ้มอสารคาม
มอสารคาม
แม่น
สะพานแม่น้ำซี
จ้ะ
เอ
เอาพ่อคือได้มาอยู่นี่จ้ะ
อ กับประจำการอยู่นี่ก็ต้องมาอยู่นี่
อ๋อ
หน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ไปยังทาง
ต้องเบา เบรกต้องตีอ่ะไม่ตีไม่ได้เนี่ย เริ่มได้กลิ่นความชื้น ความเย็น ปล่อยไป รอบหน้ามันต้องมีที่ปล่อยที่ปล่อยว่าเผื่ออยากถ่ายเป็นแนวตั้ง จะจะบินแตกว้า สวยมากโอ้ย ต้องมา
อะบอกเลย แต่รอบหน้าจะไปแบบ เจ็ดเค เราต้องนึกถึงเวลาที่เรามีความสุขกับช่วงเวลานี้ไว้เราก็ได้ทำงานอย่างมีความสุขไงเพราะว่าเรามี เป้าหมายอย่างชัดเจน
สี่สิบนะคะ
กี่ท่านคะ
คนเดียวค่ะ
มารถอะไรคะ
มอไซค์
มอเตอร์ไซค์ส่วนตัวหรือว่าเช่า
อ่าเช่าค่ะ มีสติกเกอร์ขายด้วย
แผ่นละยี่สิบ
เดี๋ยวออกมานะคะ เราไม่ได้เอากระเป๋ามาเลยอะ ขี้เกียจแบกเข้ามา ของสำคัญไม่มีรถหรอก เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือหัวใจของเรา แล้วตอนนี้เราก็เอามาด้วย ถึงแล้วสวยมาก
ธรรมชาติได้ถูกสร้างให้เติบโตและสวยงามได้โดยลำพัง มนุษย์เราก็เช่นกัน เราสามารถเติบโตและทำอะไรด้วยตัวเองได้ใช่เรื่องน่าอายเลยนะ
มันไม่
ถ้าหากเราจะใช้พื้นที่เล็กๆ ที่เรามีสร้างประโยชน์ให้กับตัวเอง ตามหาความสุขให้กับตัวเอง ละอองน้ำที่ตกลงมากระจัดกระจายไปทั่วทุกพื้นที่ กระทบกับแสงแดดอ่อนๆทำให้เราเห็นสิ่งสวยงามลอยคลุ้งไปทั่วอากาศ ละอองเหล่านี้ก็เปรียบกับความสุขเล็กๆ ที่กระจัดกระจายในทุกรูปแบบ ซึ่งอาจจะมีคนที่สังเกตมองเห็นและให้คุณค่ามันอยู่ก็ได้
ของเราใช้หมดโควต้าแล้วเราต้องกลับอาจจะคลาดเคลื่อนเรื่องของเวลาเล็กน้อย ก็ ก็ยังดี แต่ก็ไม่ได้แย่ ก็ดี เก็บครบทุกที่จบสวย ต่อไปเราก็กลับไปทำงานเหมือนเดิม พูดแล้วท้อแท้ใจ แต่เราก็ต้องมี เป้าหมายของเราให้มันชัดเจนเพื่อที่เรากลับไปทำงานเราจะได้ ไม่เหนื่อย เพราะว่าเรารู้ว่าเราทำไปแล้วเราจะได้อะไร เนาะสู้ๆนะทุกคน
ต่อให้การเดินทางจะต้องจบลงอีกกี่ครั้ง มันก็จะถูกเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เรื่องราวการเดินทางที่ถูกเขียนจากคนเดิมๆ อยู่ซ้ำๆ ซึ่งน่าแปลกตรงที่การเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่านี้ไม่เคยต้องรู้สึกเบื่อหน่ายเลยสักครั้งเดียว ต่อให้ต้องเจอกับความผิดพลาด แต่ทุกอย่างมักจะสมบูรณ์แบบในตัวของมัน